สวัสดีและสวัสดีสายสี่ไฮโลไฮเทควันนี้จะมารีวิวไฮโลนะครับลูกรีโมดจานรีโมดนะครับเล่นยังไงก็ได้ตังค์ยิ่งกว่าป้นนะครับนี่ครับลูกรีโมดลูกนี่โมดกดกดด้วยทั่วจานนะครับตัวใหม่ล่าสุดครับกดด้วยทั่วจานนะครับกดด้วยทั่วจานนะครับกดด้วยทั่วจานครับ ได้ทั่วจานครับแล้วมันแทงผ่าปากมาแล้วก็กดหกมากินเลยครับมุดก็แทงหกห้าหกสูงเต็งหกหร้อกดเอี่ยวครับท่านเป็นนะดูนะครับกดได้ทั่วจานเลยครับวิ่งดีวิ่งดีโคตรเลยครับถามว่ามันดังไหมมันก็ไม่ดังหรอกครับดูนะครับมีขนาดมันหนีบมันลูกหนีบลูกหนีบนะครับมาดูลูกหนีบกันะอ่านะครับลูกหนีบครับไม่ดังไม่ดังเท่าไหร่ครับไปเล่นที่เล่นหมาไม่ดังครับ ลูกดีหมดนะครับมีทั้งลูกนี้ลูกมีลูกห้าหุนมีลูกห้าหุนครึ่งนะครับห้าหุนครึ่งก็มีนะครับมีทั้งลูกขุนลูกใสนะครับลูกใสก็มีลูกขุนก็มีงานดีนะครับงานนะครับงานสั่งจากนอกนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับสายสี่ไฮโลไฮเทคเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่หกสี่แปดแปดแปดไอดีไลน์ก็ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่หก 4878นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับสวัสดีครับ